จ้ะ
อันมื้อนี้SawEsanBanthungนำเสนอเมนูยำไข่ดาว เครื่องปรุงของยำไข่ดาวก็บ่มีหยังเนาะที่สำคัญก็คือมีไข่ แล้วก็ขึ้นฉ่ายหอมต้นหอมชี มีหมูบดพริกแล้วก็หอมแขกมะเขือเทศมะนาว แล้วก็ไอ้ น้ำกระเทียมดอง พริกเอ่ออันนี้ถั่ว แล้วก็ขิงขิงหั่น
จ้ะ
จ้ะ ยำไข่ดาว
ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเขาก็สิทอดไข่ดาวกันเนาะจ้ะ
จ้า จ้าทอดไข่ดาว ค่ะเขาก็สิทอดให้มันกรอบเนาะกรอบแล้วก็เหลืองเวลาเอาเขาก็สิมาพักให้มันสะเด็ดน้ำมันหลังจากนั้นเขาก็สิหั่นนำไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเขาก็สินำไปยำ
เออค่ะ จ้ะ ไข่ดาวที่เราทอดค่ะ ทอดเตรียมเพื่อที่จะไปทำยำเนาะค่ะ ค่ะ
ถ้ามันห่อนถ้ามันห่อนเอาไปไว้กลางแดดไข่มันสิเสียเลย
อันนี้ก็อันนี้คือเออคือตัวเครื่องปรุงมันโลดนะ
เราใส่เนี่ย
จ้ะ
อืม บ่แม่นนั่นอืมที่ว่านั่นเอาไปเอาไปเฮ็ดน้ำเป็นนะ
มันจะมีก็บ่บ่ไปหั่นเลย
น้ำยำก็สิมีแต่พริกน้ำปลากับน้ำตาล
พริกไปโลด
น้ำบักนาว
จ้ะ จ้ะ
แค่นั้นมีสามอย่าง
ตับถึงนั่นนี่
อืมหั่นให้เป็นแบบน้อยๆบางๆเนาะ
อืม
จ้ะ หั่นเป็นแว่นกลมๆแล้วจ้ะ
มีเสื้อผ้าที่จะซัก ไปไปค่ะ ไปค่ะ
จ้ะทีนี้เขาก็สิเฮ็ดน้ำพริกเนาะค่ะน้ำราดเนาะน้ำยำน้ำยำจ้ะ
น้ำยำ
กับพริกที่เขาหั่นไว้แล้วเนาะจ้ะ มีพริกมีหอมมะเขือเทศขิง ขิงซอยแล้วก็
น้ำก็คือแบบว่าเมี่ยนมักพริกน้ำบักนาว
จ้ะ พริกเนี่ยน้ำมะนาว
อ๋ออยู่ในถุงนี้ตรงนี้ครับ เอาซ่อนไหมนะ ซ่อน อ๋อเม็ดบักนาวออกก่อนยำยำมันสิขม
อืม เม็ดนาออกมันคือขม
ก็เอาอั่นน้ำกระเทียมดองโอ้ก็เอาหัวกระเทียมบ่ได้ใส่น้ำ
บ่ได้ใส่น้ำมันแม่นบ่
อืม
อ๋อ เราสิได้ใส่น้ำมันบ่เนี่ย
แล้วก็ใส่แค่นิดเดียว
อ๋อ
แล้วก็หั่นกระเทียม
จ้าน้ำปลา ตามจำนวนไข่เนาะ
อืม
ที่ว่าเออของเขาที่ปานนั้น ตามปริมาณไข่ น้ำตาลจ้ะ ตาลส่วนผสมของน้ำยำนะจ้ะ
อืมเอาผงชูรสบ่ต้องใส่เขาเห็น <laughs>
เออโอเคอะโอเค ชิมชิมน้ำยำจะออกรสเปรี้ยวๆมั้ย
อืม
จ้าน้ำยำออกรสเปรี้ยวๆโอเค จ้า ไข่ที่เราทอดไว้เนาะค่ะไข่ดาวที่เราทอดไว้เราก็มา หั่น ค่ะ ค่ะ ก็ตัดไข่ก็ยังเป็นลูกเต๋าเนาะค่ะ ไข่เขาต้องทอดให้กรอบด้วยค่ะจั่งสิแซ่บ
หวานๆนิดนึง
หวานเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวๆหวาน
เอาไปเอาน้ำมาใส่อีกก็ได้ เอาน้ำซอสนะ หมูลังหมูสับนะที่เอาไปลวกนะ
จ้าหมูสับต้องลวกด้วยค่ะเขาบ่ได้ลนนะจ้ะลวกน้ำ
ลวกเรียบร้อยแล้วที่นี่กับอืม
จ้า จ้า
เอานี้ลงไป หอมหัวแดง
จ้าหอมหัวแดงเนาะค่ะหัวแดงแซว
ใส่หอมหัวแดง ใส่ขิง
จ้าขิงค่ะ
แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ราดน้ำยำ ราดน้ำยำลงไปแล้วก็
คนให้เข้ากันอืม คนให้เข้ากันแล้วค่ะแล้วก็ถั่วลิสงค่ะ
ส่งลงไป ก็โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ ก็แค่นี้แล้วแอมนะ
จ้าก็แค่นี้นะ
แค่นี้เพราะว่าเขาบอกคนให้มันนั่นเข้ากันแบบนี้เด้
โอ
เขาจะเอานี่โปะหน้าแล้วก็นั่นนั่นนั่นซื่อๆเอาไข่กับอันหมูที่อยู่ทางใต้
้ โอ้ ค่ะ อื
เอา
มอันนี้เขาก็ ค่ะ
นี่ล้างอันนี้มา
จ้ามะเขือเทศ
ล้างอันนี้มาสักก่อน
จ้า
อันนี้มาปูนี่
อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะจ้าชิมรสชาติแล้วชิมรสชาติเบิ่ง อ่อนยังค่ะ อ่อน โอเค
คือมึงดู
แซ่บค่ะแซ่บ มักเปรี้ยวหลายก็ใส่เอ่อบักนาวหลายๆเด้อจ้ามักเปรี้ยว
อืม
ปรุงตามใจชอบแล้วค่ะมักเผ็ดมักเปรี้ยว
ได้แล้ว
อันนี้ก็คือยำไข่ดาวแล้วจ้า
อืม
จ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ยำไข่ดาวสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า จ้า นี่ก็ยำไข่ดาวสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งแล้วจ้า อุ้ยแซ่บหลายค่ะ สีสันเป็นตะกิน
สาวหาทอดไข่
ค่ะ โอเคปะค่ะ เออโอเคค่ะแซ่บหลายค่ะ